วิทยุทุกอย่างก็น่าจะลาพร้อมกันครับวันนี้ ตำรวจ เออเป็นตำรวจ แต่ว่า บุกไปหาเมียฝรั่งถึงบ้าน ไปขอกินเหล้า กับเมียฝรั่งครับ พอเมาแล้วพูดจาแทะโลมครับอยากจะจุอ้าเมียฝรั่งครับ เมื่อวานนี้ สิบสามนาฬิกาผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางสาวจี จรีพร นางสาวจรีพร อายุก็ประมาณสี่สิบปีนี่แหละ ก็อยู่บ้านเขาแก้วพัฒนาตำบล นาดอกคำอำเภอนาด้วง จังหวัดเลย ว่าร้อยตำรวจเอกประทีปรองสวปสภ.นาด้วง สวมใส่เครื่องแบบ ขณะที่เข้าเวรอยู่ ก็เลยมาขอกินเหล้า กับเมียฝรั่งครับ เออเมียฝรั่งกับผู้งามเนาะ ผู้งาม ขอกินเหล้าพอขอกินเหล้าแล้วอยากจุอ้าเมียฝรั่งไง นางสาวจรีพรเล่าว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้น เวลา จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามครับ แต่เพิ่งจะนี่แหละ เออมามา มาร้องเรียน กับผู้สื่อข่าวเราครับ คือความหมายมันเกิดขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ยี่สิบสามแต่เพิ่งมาร้องเรียนเมื่อวาน ร้อยตำรวจเอกประทีปได้โทรหา บอกว่า มีเรื่องใจช่วยเหลือ จึงเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องการสนับสนุน นี่แหละโรงพัก คือปกติแล้วตนเองก็ชอบทำบุญอยู่แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะวัดวาอารามครับส่วนราชการอะไรต่างๆขาดเหลือจัดงานจัดโต๊ะจีน หรือสนับสนุนเรื่องน้ำเรื่องอาหารหรือเรื่องอะไรก็เพิ่นเคยขอครับ บอกว่าจะเข้าไปพบใช้เวลาไม่นานดอก จากนั้นขับรถยนต์โตโยต้าวีโก้มาจอดที่ประตูหน้าบ้าน แล้วโทรบอกว่า เปิดประตูให้หน่อยมีเรื่องจะปรึกษา ก็เลยเปิดประตูให้ ก็เลยถามว่า มันเป็นจังไดเปรี้ยวปากไหม มีเหล้านอกเหลือติดขวดบ่ อืม บัดนี้อันคุณ เอ่อจารีพรว่าอุ้ยเหล้า มันเบิดไหมเดี๋ยวมีเบียร์เย็นๆอยู่ ก็เลยนี่แหละเปิดประตูให้เข้าบ้าน เลยก็นั่งกินกันอยู่ที่หลังครัวเนาะ อยู่หลังครัวก็ กินเบียร์ ทีแรกก็กินเบียร์ครับ กินไปกินมาเหล้ามาแต่แสไปเนี่ยคือว่าเอาไปมามีเหล้า เอาไปมา ทีแรกว่ากินเบียร์นะครับ แต่พอนั่งไปนั่งมามีเหล้านะครับเฮ้เราผู้ใดไปซื้อมาเนาะบัดนี้ <laughs> กินน้ำกันบ่เลยจังได <laughs> เบียร์หมด ซัดเหล้าต่อหรือยังไงนี่น่าจะประมาณนั้นครับ ระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่นั้น อืม เดี๋ยวเด้อ เออก็นั่งคุยแล้วผัวฝรั่งอยู่บ่เนี่ย อืมเดี๋ยวเด้อ โอ้เขาถามว่าผัวเจ้าอยู่บ่ ผัวเจ้าอยู่บ่ ถามว่าผัวเจ้าไปใส่โอ้ผัวคอยไปเข้ายา แต่ผัวป่วย ว่าก็ฝรั่งฝรั่งเถ่าครับพี่น้อง ก็จะเป็นมาลงมะเร็งมาเสียงไปแล้วมั้ง อืมถึงขั้นได้เข้ายาแล้วนี่ เป็นกสิอานกินเพราะว่า ผัวเราเฒ่าแล้วเป็นฝรั่งอาจสิ บ่ได้จุอามาโดนแล้วก็สิคึดเนาะ เห็นเมียฝรั่งหน้าแดงอ่องตองก็สิคึดไปทั่วทีปทั่วแดนเล่าก็ได้